สวัสดีเพื่อนๆ พาเพื่อนมาชม ข้าวนาหวานครับ ที่หว่านระหว่างวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับ ตอนนี้อาการ เป็นไงบ้างไม่รู้ครับ ฝนตกเมื่อวานนะครับก็เลยมาดูหน่อย ข้าวเริ่ม ขาดปุ๋ยแล้ว ขาดปุ๋ยแล้วหว่านต้นฤดูครับก็ใช้ดูอาการของข้าวที่ เจริญเติบโต มากน้อยแค่ไหน ดูของเพื่อนบ้านด้วย เพื่อนบ้าน ได้ปุ๋ยได้น้ำ มีรอย ตัดหญ้าสวยงาม ดูของเราดีกว่า ขี้เหร่ยังไงก็ภูมิใจครับ เพราะเป็นแฟนของเรา ไปเรื่อยๆครับ ชมไปเรื่อย ของเขาเขียวปัดเลยนะ เขียวปัดครับ แสดงว่าเพิ่งใส่ปุ๋ย เขียวปัดเลย ของเราใส่นานแล้ว เหลืองปัด เหลืองปัดครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในว่ามัน จะเหลืองปัดแบบไหน โอ้หญ้าเขียวปัดเลย หญ้าได้ปุ๋ย หญ้าได้ปุ๋ย ไปดูข้างในแล้ว ดูหญ้าบ้างดูข้าวบ้าง เขียวปัด เขียวปัดไหม เขียวปัดไหม พวกเลี้ยงวัวชอบเลยนี่หญ้าหวายครับ หญ้าหวาย โอ้ ของเราเลยเหลืองปัดเลย ขาดปุ๋ยครับขาดปุ๋ย เดี๋ยวต้อง ไปเอาปุ๋ยมาให้ เขาก่อน อันนี้เขาโตของเขาครับ สูงขึ้น สูงขึ้นนะครับสูงขึ้นเราใส่ยูเรียไปแล้ว เขาสูงขึ้นนะ นี่ขาดปุ๋ยเราก็ จะดำเนินการในขั้นต่อไปครับ ฝนเพิ่งตกเมื่อวานนี้ อันนี้จริงมันหวานทีเกินครับ หวานทีก็ กินปุ๋ยไม่พอ หวานทีกินปุ๋ยไม่พอ คือต้องกินปุ๋ยมากครับ ใส่ปกติก็ ไม่พอ ไม่พอจะมีอาการเหลือง ก็วันนั้นเราใส่ยูเรียงามขึ้นนะครับ เพราะว่า จะมาเร่งปุ๋ย ทำอะไรครับ ใส่ยูเรียไว้ขึ้นสูงดีเนาะ จะให้เพื่อนชมข้าวงามไปเรื่อยๆนะครับ ข้าวงามที่ ต้องการปุ๋ยนะครับต้องการปุ๋ย เอ้ย มันงามอยู่ดอกแต่ว่า มันถี่ครับ ถี่ ก็เลยปุ๋ยไม่พอ ต้นเล็กๆครับ ถี่ครับ ต้นเล็กๆ ก็ได้เวลาต้องเติมปุ๋ยแล้ว หาเวลากัน ต้องหาเวลาครับ ดูของเพื่อนบ้านนะครับนะต้องขนาดนี้ เพิ่งใส่ปุ๋ยนะ เพิ่งใส่ประมาณ7 วันอาการก็อย่างนี้ครับ ดูของเราครับดูของเราดู ไปเรื่อยๆครับ ของเรา ข้าวหนาดีครับ ทีนี้เราก็ แก้ปัญหาว่า ถ้าข้าวหนาดีแล้วนี่ ใส่ปุ๋ยมากหน่อยก็ จะหลงตัวนะครับ ใส่ปุ๋ยมากเนาะ ข้าวจะงามขึ้นมา ลงตัวที่สุด ก็ หมากผลก็จะได้เยอะ ข้าวหนาหมากผลเยอะ ใส่ปุ๋ยเยอะหน่อย ทีนี้ออกรวงมาก็ ผิวปาก ผิวปาก ผิวปากรับรวงนะ ก็ เราต้องแก้ปัญหา ให้ข้าวเป็น สัปดาห์สัปดาห์ครับ ถ้าขาดปุ๋ย การอย่างนี้ ต้องแก้อย่างนี้ ขาดน้ำต้องแก้อย่างนี้ ขาดน้ำแก้ไม่ได้นะครับ ต้องแหงนหน้าขึ้นฟ้า ถามเทวดา ขาด แบ่งก็ต้องแซม แซมสามแล้วเรียบร้อย หญ้าเยอะก็ต้องปราบหญ้า อะไรประมาณนี้ครับ ติดติด ตรงนี้ก็ ถือว่า อยู่ในช่วง อยู่ในช่วงแต่งรวงครับ ต่อไปนี้ก็ เข้าช่วง แต่งสวยแต่งรวงครับ แต่งสวยแต่งรวง แต่งสวยเอาอะไรมาแต่งอ่ะสวยอ่ะ ปุ๋ยครับปุ๋ย ปุ๋ยมาแต่ง ปุ๋ยมาแต่ง ปุ๋ยมาแต่งเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ข้างบนก็ไม่ขี้เหร่ได้เนี่ย โอ้เขาจะสร้างตึกวะ ข้างบนไม่ขี้เหร่ครับเนี่ย เราจะไปดูข้างบนก่อน ไม่ขี้เหร่นะข้างบนเนี่ย บนไม่ขี้เหร่นะครับ